สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยไปกับครูขมเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูจะพูดถึงเรื่องของการย่อความ ในบทเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรานั้น ได้เรียนมาจนถึงการย่อความแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนนักเรียนต้องรู้จักวิเคราะห์และเขียนให้ถูกต้องแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ ในการเขียนย่อความนั้นมีหลักวิธีการอย่างไร มีรูปแบบอย่างไร และนักเรียนจะเขียนถูกต้องหรือไม่ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ ไปกันเลย
นักเรียนมาดูความหมายของการย่อความนะคะ การย่อความก็คือ การเก็บใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านที่เราศึกษา มาเรียบเรียงใหม่นั่นเอง ให้สั้นกว่าเดิมแต่มีใจความสำคัญครบถ้วนสมบูรณ์ ว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร โดยใช้ภาษาของผู้ย่อเอง หรือภาษาของเราเองนั่นเอง ครูเคยบอกกับนักเรียนหลายครั้งแล้วว่า เหมือนกับอะไรคะการย่อความหรือการจับใจความสำคัญของเรื่อง เหมือนกับเวลาที่เราดูหนังเรื่องหนึ่งแล้วอะไรคะ แล้วเรามาเล่าให้เพื่อนฟังนั่นเอง การย่อความนะคะ แบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่ 1. ส่วน1นะคะ ส่วนที่1เป็นส่วนของคำนำ เราจะต้องเขียนคำนำให้ถูกต้อง ส่วนของคำนำเป็นส่วนที่เขียนเป็นย่อหน้าแรก เพื่อให้ผู้อ่านทราบที่มาของเรื่อง ว่าเป็นเรื่องประเภทใด ถ้าเรื่องที่นำมาย่อไม่มีชื่อเรื่อง ต้องตั้งชื่อเรื่องเองนะคะนักเรียน ส่วนที่2ส่วนนี้เป็นส่วนใจความสำคัญของเรื่อง เป็นส่วนเนื้อความที่เรียบเรียง แล้วตามวิธีการเขียนย่อความ เวลาเขียนให้เขียนติดต่อกันเป็นย่อหน้าเดียว หรือต้องย่อหน้าตามเรื่องเดิมนั่นเองนะคะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ต้องมีคำนำว่าเราย่อมาจากอะไร ส่วนที่2เป็นส่วนที่เราจับใจความสำคัญของเรื่องนั่นเอง หลักของการจับใจความ หลักของการย่อความนะคะ นักเรียนมาดูหลักของการย่อความ ครูจะแบ่งเป็นข้อๆให้นักเรียนดังนี้ 1. อ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจ1รอบ หรือมากกว่า1รอบก็ได้ 2. จับประเด็นสำคัญทีละย่อหน้า เพราะใน1ย่อหน้านะคะ จะมีประเด็นหลักเพียงแค่ประเด็นเดียวเท่านั้น ครูบอกตลอดว่าในหนึ่งย่อหน้ามีใจความสำคัญเพียงใจความเดียว อาจจะอยู่ต้นย่อหน้า อยู่กลางย่อหน้า หรืออยู่ท้ายย่อหน้านั่นเอง 3. นำใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า มาเขียนใหม่ด้วยภาษาของตนเอง 4. ต้องมีรูปแบบคำนำย่อความที่ถูกต้อง 5. เปลี่ยนสรรพนามที่บุรุษที่1ที่2เป็นสรรพนามบุรุษที่3ทันที ทำไมต้องเปลี่ยน เพราะเราใช้ภาษาของเราเอง ผู้เขียนใช้ภาษาของผู้เขียน ผู้เขียนพูดถึงบุคคลอื่นนั่นเอง ฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นสรรพนามบุรุษที่3ก็คือคำว่าเขา พวกเขา อะไรอีกที่กล่าวถึงบุคคลที่3นะคะ มีอีกหลายคำเลย มาดูหลักการย่อความต่อนะคะ 6. ไม่ควรใช้อักษรย่อ 7. ถ้ามีคำราชาศัพท์ให้คงคำราชาศัพท์นั้นไว้ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเป็นคำราชาศัพท์ 8. ไม่ควรใช้เครื่องหมายต่างๆในข้อความที่ย่อ 9. เขียนเนื้อเรื่องย่อให้เหลือเพียงย่อหน้าเดียว ความยาวประมาณ1 ใน 3ของเนื้อเรื่องเดิม ไม่ว่าย่อหน้านั้นจะยาวแค่ไหน นักเรียนจะต้องย่อหน้าให้เหลือย่อหน้าเดียว แล้วใจความให้มันมีความเหมาะสมกันประมาณ1 ใน 3ของเนื้อเรื่องนะคะนักเรียน ทีนี้รูปแบบคำนำการเขียนย่อความ ในการเขียนย่อความนี้คำนำมีเป็นสิ่งสำคัญ คำนำเป็นย่อหน้าแรกที่ครูจะได้รู้ว่า นักเรียนย่องานประเภทไหน มาดูนะคะ รูปแบบประเภทที่1เป็นครูยกตัวอย่างงานเขียนประเภทร้อยแก้ว เช่น นิทาน นิยาย ตำนาน บทความสารคดี ย่อหน้าแรกครูจะต้องบอกว่า ย่อ จุดจุดจุด ถ้าเป็นร้อยแก้วนะคะ ก็จะบอกว่าย่อ ประเภทความเรียงร้อยแก้ว เรื่องใส่ชื่อเรื่องลงไป ของใครคำว่าของเป็นชื่อผู้แต่งนะคะ ใส่ชื่อผู้แต่งลงไป จากหนังสือเรื่องอะไรเป็นชื่อหนังสือ ให้นักเรียนเขียนชื่อหนังสือเลยก็ได้ บางทีถ้าลงรายละเอียดมากกว่านั้นจะบอกว่าจากหนังสือเรื่องอะไรหน้าไหน สุดท้าย ข้อความสุดท้ายในย่อหน้าแรกจะต้องจบที่คำว่าความว่านั่นเอง นี่คือส่วนย่อหน้าแรก ย่อหน้าที่2จะเป็นการย่อความในส่วนของใจความสำคัญ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ย่อหน้าแรกดูตัวหนังสือสีดำนะคะ ตัวหนังสือหนา ก็คือเป็นส่วนที่นักเรียนต้องเขียน ย่อบทความเรื่องกรุงเทพมหานคร เมืองสีเขียวปลอดขยะ ของใครชื่อผู้แต่งสุนิรินทร์ จิระไตรภพ จากเนชั่นสุดสัปดาห์ เห็นไหมคะ จากหนังสือพิมพ์เนชั่นสุดสัปดาห์ เห็นไหม บอกถ้าเป็นหนังสือพิมพ์บอกได้เลยว่าปีที่เท่าไหร่ ฉบับที่ปีที่ 17 ฉบับที่ 859 วันที่ 14 พฤศจิกายน 2551 จบที่คำว่าความว่า มาย่อหน้าต่อไป นักเรียนย่อหน้านะคะ การเขียนในสมุดนักเรียนครูบอกว่า ย่อหน้าให้นักเรียนใช้2นิ้วแปะลงไปเป็นย่อหน้าหนึ่ง กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และเป็นเมืองที่ติดอันดับน่าท่องเที่ยวของโลกจุดๆครูให้ไป นักเรียนก็เขียนเป็นภาษาของตัวเอง สรุปใจความสำคัญลงในนี้เลย ต่อมา ประเภทที่2นะคะ เป็นงานเขียนบทร้อยกรองต่างๆ เช่น โครง ฉัน กาบ กลอน ร่าย และอื่นๆเป็นต้นนะคะ รูปแบบก็จะบอกว่า ย่อ ก็ใส่ชื่อประเภทร้อยกรองลงไป เรื่องอะไรก็ชื่อบทร้อยกรอง ของใคร ใครเป็นผู้แต่ง อยู่ในตอนไหน ถ้าเป็นร้อยกรองก็ใส่ชื่อตอนลงไป จากหนังสือเรื่องอะไร หน้าอะไร ใส่เลขหน้านะคะ จบที่คำว่าความว่า ย่อหน้าที่2 ใส่เป็นบทร้อยกรองของนักเรียน ตัวอย่างนะคะ ย่อนิทานคำกลอนเรื่อง พระอภัยมณี ของสุนทรภู่ สุนทรภู่เป็นผู้แต่งนะคะ ตอนพระอภัย มณีหนีผีเสื้อสมุทร จากหนังสือเรียนพระอภัยมณีหน้า 145 ถึงหน้า 160 ความว่า พระอภัยมณีอยู่กับผีเสื้อสมุทรจนมีลูกอยู่ด้วยกัน คือสินสมุทร แล้วก็ใส่รายละเอียดของเรื่องที่นักเรียนสรุปใจความสำคัญลงไปนั่นเอง นี่คือตัวอย่างของการย่องานเขียนประเภทร้อยกรองนะคะ ต่อไปเป็นการย่องานเขียน ประเภทประกาศแถลงการกำหนดการระเบียบหรือคำสั่ง เราก็จะบอกเหมือนเดิม ย่อประเภทงานเขียนอะไร เรื่องอะไร ตัวอย่าง ย่อกำหนดการเรื่อง พระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสสุราชนครินทร์ของสำนักพระราชวัง วันเดือนปีก็ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายน 2551 จบที่คำว่าความว่า บรรทัดต่อมาใส่สรุปใจความสำคัญของนักเรียน อย่าลืมนะคะที่ครูบอกหลักการไปข้างต้น ถ้านักเรียนอ่านเนื้อเรื่องไม่เข้าใจหนึ่งรอบ นักเรียนอ่านรอบที่2ได้ไหม ได้ค่ะ รอบที่2ให้เรียนใช้ดินสอของนักเรียนขีดเส้นใต้ลงไปเลยคำไหนเป็น ใจความสำคัญแล้วค่อย เวลาจะเขียนค่อยนำมาเขียนเป็นภาษาของตัวเองแล้วใส่คำเชื่อมลงไป รูปแบบที่ 4 นะคะ เป็นงานเขียนประเภทพระราชดำรัส พระบรมราชาโชวาท โอวาท สุนทรพจน์ คำปราศัยต่างๆ ตัวอย่างครูก็จะบอกว่าย่อพระราชาโชวาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปี การศึกษา 2549 ในโอกาสพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่ใคร แก่อะไรคะ ก็ใส่รายละเอียดลงไปณมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตองครักษ์จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่เท่าไร เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2549 ความว่าบรรทัดต่อมาก็เป็นพระบรมราชาโชวาทนั่นเองที่นักเรียนต้องเขียนลงไป รูปแบบที่ 5 นะคะ เป็นรูปแบบของงานเขียนประเภทจดหมาย ย่อจดหมายของใคร ใส่ชื่อผู้เขียนลงไป ถึงใคร ใส่ชื่อผู้รับ ชื่อเรื่องอะไร วันเดือนปีไหน ตัวอย่างนะคะ ย่อจดหมายของนายแพทย์ประเวศ วังศรี ถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องการดำรงชีวิตตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 ความว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัจฉริยภาพ และทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกร แล้วก็เขียนลงไปในใจความสำคัญที่เราสรุปได้นั่นเอง ประเภทที่ 6 นะคะ เป็นประเภทของหนังสือราชการครูให้ตัวอย่างว่า ย่อหนังสือราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ถึงมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เรื่องขอเชิญสัมมนาเรื่อง แนวโน้มการพัฒนาวิทยาลัยในอีก 20 ปีข้างหน้า เลขที่เท่าไหร่นักเรียนก็ใส่เลขที่เข้าไป ลงวันที่เท่าไหร่ จบที่คำว่าความว่า เห็นไหมคะนักเรียนทั้ง 6 ประเภท ในส่วนของคำนำนักเรียนต้องระบุให้ชัดเจน ในการสอบอ่านออกเขียนได้ของแต่ละรอบในชั้นป.5 จะมีการเขียนย่อความ ถ้านักเรียนเขียนรูปแบบของการเขียนย่อความผิดที่มี2รูปแบบมีส่วนของคำนำกับส่วนเนื้อเรื่อง ถ้าเขียนส่วนคำนำด้านต้นผิด นักเรียนจะถูกหักคะแนนไปเลย สมมติคะแนนเต็ม 10 นักเรียนจะได้แค่ 5 คะแนน ถ้านักเรียน 5 คะแนนนี้ถ้านักเรียนเขียนส่วนของสรุปใจความสำคัญถูกต้องนะคะ ส่วนหน้าก็จะตัดไปเลย 5 คะแนน ในการย่อความนักเรียนมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยในวันอังคารนี้ ครูจะสอนออนไลน์นะคะใน Google Meet ที่ครูสอนในสัปดาห์ก่อน ในสัปดาห์นี้ครูจะพูดถึงเรื่องการเขียนย่อความ ครูจะพานักเรียนทำใบงานไปด้วย แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบงานชิ้นนี้เป็นชิ้นงานของการย่อความ นักเรียนจะมีใบงานที่เป็นส่วนหน้ากับส่วนเนื้องาน ส่วนหน้าเป็นส่วนรายละเอียดชิ้นงานของตัวเอง ใส่ชื่อลงไป แสดงความเป็นเจ้าของ ส่วนเนื้องานนี่แหละค่ะ จะเป็นชิ้นงานย่อความ นักเรียนต้องใส่คำนำ ส่วนของคำนำให้ถูกต้องว่าย่ออะไร ส่วนสรุปก็สรุปให้ถูกต้อง เห็นไหมมีกี่ย่อหน้า อย่าลืมนะคะ อ่านหนึ่งรอบไม่ทัน ไม่ฟังอ่านหนึ่งรอบไม่เข้าใจ อ่านสองรอบ ใช้ดินสอขีดเส้นใต้ได้ ส่งงานครูวันจันทร์หน้านะคะ นักเรียน คะแนนนี้การเขียนย่อความครูให้ 10 คะแนนนะคะ แล้วในวิชาภาษาไทย ครูมีใบงานเพิ่มเติมนะคะ นอกจากการเขียนย่อความ เดี๋ยวครูจะชี้แจงงานเพิ่มเติมอีกในการเรียนในวันอังคารนะคะ พบกับคุณครูนะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยไปกับครูขมในการเรียนออนไลน์วันอังคารนี้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ